ชีสเค้ก
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมาเล่นชาเลนจ์เผ็ดเปรี้ยวหวานกันนะคะ
ได้หวาน
เดี๋ยวเราจะมีฉลากแบบนี้นะคะ ถ้าใครได้เปรี้ยวก็จะได้กินของเปรี้ยว ใครได้หวานก็ได้กินของหวาน ใครได้เผ็ดก็ได้กินของเผ็ดนะคะ โอเคโอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มจับฉลากกันเลยนะคะ
โอ้ย ออก คนแรก
น้อย
ออก
จับเลยคนแรกจับเลย คนแรกจับยา คนสุดท้ายได้ที่มือน้องธันวานะโชคดีที่สุดนะ ไปโชค
ขอให้ถูกกันยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ ยิงฉุบ ยิงฉุบ ยิงฉุบ
ยิงฉุบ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 
ยิงฉุบ
อ่ะ
ใครได้เริ่มก่อน
หนึ่งสองสามเปิด
หวานเปรี้ยวหวานเปรี้ยวหวานเปรี้ยว
อ่าของน้องดีไซน์นะคะได้ หวาน ของน้องโฟมมี่ได้
เปรี้ยว
เปรี้ยวของน้องฟางได้เผ็ดของเกลลี่ได้เปรี้ยวนะคะ
เย้
ใครได้ของเผ็ดเผ็ดของใคร
อุ้ยหนู จะได้กินอะไร
อ่านี่นะคะน้องฟางเผ็ดเกลลี่ได้อะไร
เปรี้ยว
เปรี้ยว
เปรี้ยวมะม่วงมะม่วงเรามะม่วง
ดูบอออกหมดอ่ะอ่ะ
เรามะม่วง
มาเมี่ยง
ไม่มะม่วง
อันนี้ใครได้หวานอ่ะน้องดีไซน์นะคะ
กินด้วยกันกินด้วยกัน
เปรี้ยวขอให้กินจริงๆนะอ้าวใครได้เปรี้ยวคะ
เดี๋ยวลืมเลยนะ
โฟมมี่โฟมมี่ที่ได้เปรี้ยวเหรอ
ได้เปรี้ยว
กินหมดไหม
โหใครกินอ่ะ
เดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยว
โอ้ย
เอามะม่วงให้ดู มันกัดเยอะน้ำมันเปรี้ยวอ่ะ
เยอะ
ใช่
อร่อย
มันเหมือนมันมันเหลืองเหลืองอร่อยนะ
ไอ้ทำกินอย่างคนมีฟันอ่ะ
อ้าปาก
อ่าของพี่ฟางได้อะไรได้ปลาหมึก
ได้เผ็ด
นี่ได้เผ็ด
ได้เผ็ด
นั่นไง นั่นไง ดูนะมันกินอ่ะ
อยากกินแล้วใครไม่ต้องกินแล้วมั้งโอ้
ของของกินของดีไซน์หน่อย โอ้
แต่ปากแต่ปากใหม่
เผ็ดบ้าง เผ็ดอย่างเงี้ย ถ้าชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
น้ำในบ้านลูก
กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย